สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม แล้วนะครับ ที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันทุกวันนะครับ วันนี้ผมก็จะให้ ChatGPT เนี่ยมาช่วยทำงานร่วมกับทาง Excel นะครับ ตรงนี้ก็จะให้ช่วยในการเขียน Formula นะครับ Formula วันนี้ก็จะเป็น Summary นะครับ VLOOKUP เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ ครับ เพื่อนับเฉพาะรายการที่ไม่ซ้ำนะครับ Split ตัวอีเมลเพื่อเอาเฉพาะชื่ออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเปิด Excel ให้ดูนะครับ ตัว Excel เนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ โดยตัว prompt หรือข้อมูลที่จะใส่คุยกับแชทเนี่ย เราจะใส่คำว่า please create Excel formula นะครับ แล้วก็ใครยังไม่มี ChatGPT นะครับ เข้าไปที่ตัว chat dot openai dot com นะครับทำการลงทะเบียนได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็สามารถเริ่มใช้ได้เลยนะครับ ก็สูตรตัวแรกนะครับ ผมจะ summary ตัวค่าตัวนี้นะครับ โดยผมก็จะเขียนตัว prompt นะครับ เขียนว่า please create formula เพื่อที่จะ summary นะครับ จาก จี สิบเอ็ด G ก็คือตรงนี้นะครับ จี สิบเอ็ด แล้วก็ไปถึง จี ยี่สิบ นะครับ จี ยี่สิบ ตรงนี้ เดี๋ยวผม copy ตรงนี้ไปนะครับ ก็เปิดที่ ChatGPT นะครับ ChatGPT ก็วางลงไปนะครับ แล้วก็ enter นะครับ มันก็จะช่วยเขียนสูตรให้นะครับโอ้โหมีหลายสูตรเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาสูตรเฉพาะ อ่า เรียกว่าอะไร สูตรที่จะเป็นค่า sum นะครับ sum value ตัวนี้นะครับ แล้วก็ copy code ตัวนี้ไปนะครับ มันก็จะสร้างสูตรให้ แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเมื่อกี้ผมทำแล้ว ผมทำไว้ข้างๆก็ได้ครับ ผมก็วางไว้ตรงนี้นะครับ เท่ากับนะครับ enter นะครับ นะครับ ผมได้ค่ามาแล้วนะครับ ค่าถัดไปนะครับ นับจำนวนรายการที่เหมือนกันนะครับ ก็ผมก็จะใช้ prompt ว่า please create Excel formula นะครับ เพื่อที่จะเขา unique แปลว่าเหมือนไม่ซ้ำกันนะครับ item จากตัว ซี สิบเอ็ด จนถึง ซี ยี่สิบ นะครับ ซี สิบเอ็ด ก็คือตรงนี้นะครับ ซี ยี่สิบ ก็คือตรงนี้นะครับ จะเปิดสักครู่นะครับ มองไม่ค่อยเห็นครับ เดี๋ยวเปิดเมาส์ไฮไลท์นิดนึงอ่าโอเค ซี สิบเอ็ด นะครับ จนถึง ซี ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ตัว prompt ตัวนี้นะครับ ก็จะพิมพ์เข้าไปในตัว ChatGPT นะครับ ตัวนี้ prompt ที่สองนะครับ send message ตัวนี้ไป please create Excel formula เพื่อที่จะเขา unique item จากตัวเซลล์ตัวนี้จนถึงเซลล์ตัวนี้นะครับ enter นะตรงนี้มันก็บอกว่าสามารถทำได้สองอย่างนะครับ ใน Excel เวอร์ชันใหม่เนี่ยแค่เขาตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ เขา unique นะครับ ส่วนตัวเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็จะเป็นเขา if นะครับ เดี๋ยวเราลองทั้งสองตัวเลยแล้วกันว่าได้หรือเปล่านะครับ ก็มาที่เขา if copy code ตรงนี้นะครับ กลับไปที่ Excel นะครับ ตรงนี้ คลิกเซลล์ที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้นะครับ วางสูตรเข้าไปปุ๊บ อ่าปุ๊บ สูตรมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นค่านะครับ เดี๋ยวผมขยายนิดนึง ขอลบก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมวางสูตรใหม่นะครับปึ๊บ เท่ากับนะครับ enter นะครับ อ่า ได้เหมือนกันนะครับ สูตรแรกนะครับ เขาบอกว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย ใช้อีกสูตรหนึ่งได้นะครับ สูตรหนึ่งเป็นเขาเฉยๆนะครับ เป็นเขา unique จริงๆมันอธิบายรายละเอียดให้ด้วยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ครับ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ เขา unique เลยนะครับ อันนี้ ซี สิบเอ็ด จนถึง ซี ยี่สิบ แสดงว่าไม่ได้นะเนี่ย เป็นศูนย์ ซี สิบเอ็ด อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ เขา unique ซี สิบเอ็ด จนถึง ซี ยี่สิบ นะครับ โอเค อันนี้ไม่เป็นไร งั้นเราใช้สูตรตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็น sum if นะครับ ตรงนี้มันก็จะสร้างตัวสูตรให้ สังเกตว่าถ้าเรารู้ว่าเขา if ใช้ยังไงเนี่ย แต่ถ้าเราไม่มี ChatGPT เนี่ย เราก็ต้องหาวิธีว่าแล้วเราจะใส่พารามิเตอร์อะไรเข้าไปใน sum ใส่ตรงไหนไปใน count if นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ ChatGPT ก็ช่วยให้เร็วขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้ใน ChatGPT เนี่ยสามารถช่วยที่จะเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้ไปช่วยสร้างตัว Excel Formula เพื่อในนับรายการที่ไม่ซ้ำจาก ซี สิบเอ็ด จนถึง ซี ยี่สิบ นะครับ ผม copy นะครับ แล้วก็วางที่ ChatGPT นะครับ ตัวนี้มาด้านล่าง ขอเป็นภาษาไทยนะครับ มันจะได้อธิบายเป็นภาษาไทยได้ นี่ครับ มาแล้ว sum product นะครับ มันก็บอกว่านี่สามารถใช้ sum สามารถใช้ sum product นะครับ ร่วมกับตัว count if นะครับ สูตรนี้จะนับรายการไม่ซ้ำนะครับ มันอธิบายให้ด้วยนะครับ โดยการนับผลรวมของการหาร หนึ่ง ด้วยจำนวนครั้งนะครับ ก็โหนี่สุดยอดเลยนะครับ ปุ๊บ copy ไปวาง อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้ดู เท่ากับวางนะครับ enter อ่าสามเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสูตรเดียวกันแหละครับ แต่ว่าตัว ChatGPT คุยได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะไม่ต้องแปลนะครับ มันก็จะขึ้นมาเร็วนะครับ ถ้าภาษาไทยบางทีอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการผมจะค้นหารายการใน description นะครับ คล้ายๆ VLOOKUP นะครับ คือถ้าเกิดว่าหาตรงตรงนี้นะครับ C Z สี่ห้าเจ็ดหก เนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น pencil นะครับ ถ้าเป็น เจ็ดห้า ก็จะเป็น pen นะครับผมเป็น เจ็ดห้า นะครับ ก็จะเป็น pen ส่วนก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัว prompt หรือว่าตัวข้อความที่จะใส่ให้ไปเนี่ย ผมก็จะบอกว่า please create Excel formula เพื่อที่จะ get data นะครับ ตรงนี้หายไปนะครับ เพื่อจะ get data Get data ซี สิบเอ็ด จนถึง ซี ยี่สิบ นะครับ จากตัว B อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปดูนิดนึงนะครับ Get data จากตัวนี้นะครับ ตัว C นะครับ ลิงก์ข้อมูลจากตัว B นะครับ นะครับ แล้วก็บอกว่า J J ยี่สิบ เนี่ยเป็น input J ยี่สิบ ก็คือตรงนี้นะครับ J ยี่สิบ เป็น input นะครับ นี้ผมจะใช้ภาษาไทยนะครับ ช่วยสร้าง Excel Formula เพื่อลิงก์ข้อมูลใน ซี สิบเอ็ด ถึง ซี ยี่สิบ นะครับ C ก็คือตรงนี้นะครับ ซี สิบเอ็ด จนถึง ซี ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้นะครับ จาก จากข้อมูลที่เป็น บี สิบเอ็ด ถึง บี ยี่สิบ นะครับ input ตัวนี้เราลิงก์ค่าตัวนี้ออกมานะครับ โดย อ่า ตรงนี้พิมพ์ผมวงเล็บไว้นะครับ โดย เจ ยี่สิบ เป็น input จะเขียนว่าโดย เจ ยี่สิบ เป็น input ก็ได้นะครับ เขาก็จะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองดู ยังไม่เคยนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ มันเข้าใจภาษาที่เราพูดนะครับ ผมก็จะ copy ตัวนี้ Prompt ตัวนี้เข้าไปใน ChatGPT นะครับ ปึ๊บ Ctrl V นะครับ วาง ช่วยสร้าง Excel Formula เพื่อลิงก์ข้อมูลนะครับ นี่มาแล้ว มันบอกว่าสามารถใช้ VLOOKUP ได้นะครับ ลิงก์ เจ ยี่สิบ นะครับ ไปที่ B นะครับ อืม เดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่า <laughs> ผมไม่มั่นใจเลย ลิงก์จาก B นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับว่าได้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มี C นะครับ จริงๆเราต้องการข้อมูลจาก C นะครับ ผมว่าใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านก่อน ให้วางสูตรในเซลล์ ซี ยี่สิบ คัดลอกไปที่เซลล์ ซี สิบเอ็ด ถึง ซี ยี่สิบ นะครับ หากต้องการลิงก์ข้อมูลจากช่วงนี้นะครับ ไปยังตัวนี้โดยให้ เจ ยี่สิบ เป็นตัวแปร input มันพยายามแปลสิ่งที่เราคุยกับมันนะครับ คุณสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ อันนี้ input นะครับ อันนี้ output นะครับ แล้วก็หนึ่ง จริงๆมันไม่รู้ว่าหนึ่งเนี่ยมันจะมองไปถึง C หรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะมองนะครับ เพราะ C เป็นคอลัมน์ถัดไปนะครับ ผมก็ copy ตัวนี้ไปเลยนะครับ สูตรนะครับ ซึ่งมันก็อธิบายให้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็วางเข้าไปนะครับ อ่า ได้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ตัวนี้หนึ่งนะครับ <laughs> มันได้ค่าเดิม เจ ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้สมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็น เจ็ดหก นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันลิงก์ไม่เจอ แต่เรา เรายังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ เจ็ดแปด นะครับ เจ็ดแปด ผมคิดว่ามันเอาหนึ่ง หนึ่งก็คือมันเอาตัวมันเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง ต้องคุยกับมันต่อนะครับ เราก็ไปคุยกับตัว ChatGPT นะครับ อ่า ช่วยเอาข้อมูลจาก บี สิบเอ็ด อ่า C นะครับ ซี สิบเอ็ด ถึง ซี ยี่สิบ นะครับ เราไม่เอาจาก B นะครับ อ่า หากคุณต้องการเอาข้อมูลในช่วง ซี สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะครับ ไปยังช่วง อ๋อนี้เขาบอกว่าให้ใช้สูตรตัวนี้แล้วนะครับ สูตรที่ชื่อว่า index นะครับ แต่ทีนี้ผมอยากใช้ VLOOKUP นะครับ please ช่วยใช้ VLOOKUP นะครับ lookup นะครับ เพราะมันใช้ได้สองอย่างนะครับ ขออภัยคำถามปุ๊บ มาแล้ว VLOOKUP เจ ยี่สิบ นะครับ C โอ้ยไม่ได้อีก <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมพยายามเขียนใหม่นะครับ พอดีมันอาจจะไม่เข้าใจเรานะครับ ช่วยเชื่อมข้อมูลนะครับ โดยที่โดย input เป็น B โดยหาจาก บี สิบเอ็ด ถึง ถึง เอ้ย โทษที กับช่วง อ่า โอ้โห ผมพิมพ์นิดเดียวมันเข้าใจเลยนะ ทีนี้ อ่า สูตรมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ VLOOKUP B ถึง C นะครับ แล้วก็เอาคอลัมน์ที่สองนะครับ ตัวนี้มันก็จะอธิบายให้ด้วยนะครับ สูตรค้นหาช่วง บี สิบเอ็ด ถึง บี ยี่สิบ นะครับ ที่ตรงกับค่า เจ ยี่สิบ นะครับ จากนั้นจะคืนค่าคอลัมน์ที่สองนะครับ คือช่อง C ตรงนี้นะครับ ที่มีค่าตรงกับ เจ ยี่สิบ นะครับ ทำการคัดลอกสูตรจาก ซี สิบเอ็ด ไปยัง ซี สิบสอง นะครับ เพื่อให้ข้อมูลเชื่อมจาก บี สิบเอ็ด ถึง บี ยี่สิบ ตามค่าที่อยู่ใน เจ ยี่สิบ นะครับ ก็เราก็ copy ไปเลยนะครับปึ๊บทีนี้เราก็เอาไปวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับปึ๊บอ่าได้แล้วครับ ruler นะครับ เดี๋ยวลองลองดูว่าสูตรมันทำถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น เจ็ดเจ็ด ก็จะเป็น ruler ถ้าเป็น เจ็ดหก ก็จะเป็น pencil นะครับ เจ็ดหก pencil เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันก็ใช้ VLOOKUP ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าเอ้ยมันมีฟังก์ชันอื่นใช้ได้ เช่นเอ่อเมื่อกี้ฟังก์ชันชื่อว่า match นะครับ เราก็จะบอก ลอง ผมก็คุยเป็นภาษาคนเลยนะครับ ลองใช้ฟังก์ชัน match ดูนะครับ ได้ไหมครับนะครับ พิมพ์เป็นภาษาคนได้เลยอ่าอันนี้เดี๋ยวลองลองสูตร match ดูนะครับ มันก็จะคำนวณ เอ้ยมันก็จะอธิบายว่าสูตรเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้ก็อ่านเพื่อทำความเข้าใจได้นะครับ ไม่ต้องไปหา Google อีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะลอง Copy ดูเลยนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ เอาสูตรวางนะครับ Copy วางตรงนี้ปุ๊บ อ่า อ่า ได้ pencil เหมือนกันนะครับ ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีสองวิธี เจ็ดสอง นะครับ เจ็ดสอง ต้องเป็น pen นะครับ ตัวนี้ pen โอเค pen ครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวไปถัดไปนะครับ อ่า ถัดไป อ่า ผมมีตัวอีเมลนะครับ แต่ว่าผมต้องการที่จะให้อีเมลเนี่ยมันเอาเฉพาะด้านหน้านะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาด้านหน้าไม่เอา at sign ข้างหลังนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ prompt ผมก็จะใช้คำว่าช่วยหา Excel Formula เพื่อหาชื่อจากอีเมลในเซลล์ เค สี่ นะครับ เค สี่ ตัวนี้นะครับ เค สี่ เค สี่ นะครับ ผมก็ copy prompt ตัวนี้เข้าไปนะครับปึ๊บอ่า อุ้ย อันนี้คือมันมันสามารถที่จะจำข้อความเดิมที่เราคุยกับมันได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเข้าใจผิดนะครับ ก็ผมก็ต้องคุยกับมันต่อนะ ผมว่างไปทีนะครับ ช่วยหาข้อมูลจาก Formula เพื่อหาชื่อจากอีเมล ผมก็จะบอกว่า input เช่นวงเล็บไว้ก็ได้นะครับ เวลาอธิบายเพิ่มเติม input เช่น xxx dot gmail dot com นะครับผมก็ปั๊บไป <laughs> ยังเป็น VLOOKUP อยู่นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เราไม่ต้องการลิงก์นะครับ เราก็ต้องอธิบายมันนิดนึง เดี๋ยวมันงงนะครับ อันนี้ ChatGPT แล้วจะบอก ผมไม่ต้องการ เชื่อม ลิงก์ครับ ต้องการแค่ ดึงชื่อ นะครับ ในอีเมล จากเซลล์ จาก เซลล์ เซลล์ตัวนี้นะครับ เซลล์ที่เซลล์ เค สี่ นะครับ เค สี่ นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องการลิงก์ครับ ต้องการดึงชื่อจาก ในอีเมล เจ สี่ อ่า มาแล้ว <laughs> เขาบอกขออภัยที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับ สูตรเป็นแค่นี้เอง แค่ left นะครับ แล้วก็ search ตัว assign นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ใช้ได้แล้วครับ copy code เข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมก็วางสูตรไว้ในนี้ก็ได้ครับ สูตรวางไปปุ๊บ สูตรเมื่อกี้ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ วางปุ๊บ มันก็จะดึงตรงนี้มาเป็น ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อนะครับ ทีนี้ผมต้องการจะเอา ตัวถัดไปนะครับก็ลากวางนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมต้องการเป็นตัวใหญ่นะครับ คราวนี้มันก็จำเราได้แล้ว เราคุยเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็เราจะบอกว่าช่วยเปลี่ยนตัวหน้าที่ O อ่านเป็น R แล้วกันนะครับ อาร์ สี่ นะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อาร์ สี่ นี่นะครับ ผมก็ copy ไปวาง ChatGPT นะครับ นี่ enter นะครับ ช่วยเปลี่ยนตัวหน้าที่ อาร์ สี่ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ มันก็บอกว่าใช้ upper <laughs> มันอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทำผิดเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ดูว่ามันแก้ยังไงนะครับ upper เนี่ยจะกลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ แต่เราต้องการตัวหน้าตัวเดียวนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราวางดูนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ เป็นใหญ่หมดเลย นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่าต้องการอ่า input เนี่ยจะเป็น R นะครับ อาร์ สี่ นะครับ อาร์ สี่ แล้วก็ตัวตัวหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ upper หมดเลยผิดนะครับ ก็เปลี่ยน อาร์ สี่ นะครับ ให้ตัวอักษรหน้าใหญ่อย่างเดียว ทีภาษาไทยมันก็จะเพี้ยนๆ ผมก็บอกว่าเช่นก็ได้ครับ เช่นถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อธิบายมันเพิ่มเติมเหมือนภาษาคนเลยนะครับ นี่มัน โอ้โห ต้องการเปลี่ยน เค สี่ เป็นตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่และตัวที่เหลือเป็นข้อความเดิม โอ้โห จริงๆมันมีฟังก์ชันสั้นกว่านี้ <laughs> proper แต่ว่า โอเค อ่ะ งั้นผมบอก ผมจะบอกว่าช่วยทำให้ฟังก์ชันสั้นลงหน่อย ช่วยใช้สูตรง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ แน่ แน่นอน โอ้โห เมื่อกี้ก็หลอกเรานะครับ สูตรซะยาวเลยจริงๆ แค่นี้เองนะครับ proper เค สี่ นะครับ แน่นอนการเปลี่ยนตัวอักษรตัวแรกในเซลล์ เค สี่ เป็นใหญ่ คุณใช้สูตรนี้ได้เลย นี่ มาเลยนะครับ copy นะครับ ก็มาวางตรงนี้นะครับ วาง โอเค อ่า โทษที โทษที อ่า ผมน่าจะเลือกผิดนะครับ ตัวจากตัว เค สี่ นะครับ จริงๆเราต้องการตัว เอ่อ อาร์ สี่ นะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะพิมพ์ผิด อาร์ สี่ นะครับ อาร์ สี่ ถูกแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็รูดไปตัวนี้นะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมเร็วนะครับ ก็คือตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่จาก อาร์ สี่ นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมบอกผิดนะครับ เป็น เค สี่ เปลี่ยนเป็น เป็น อาร์ สี่ นะครับ อาร์ สี่ ครับ มันก็จะสร้างให้ใหม่นะครับ เมื่อกี้ผม โอ้ <laughs> กลับมา upper อีกแล้ว โอเค อ่า เขา เขายังไม่เข้าใจเรานะครับ เราก็สามารถคุยต่อได้ ช่วยใช้นะครับ proper ที่มี input นะครับ เป็น อาร์ สี่ นะครับ อาร์ สี่ โอเค <laughs> เป็นเซลล์แล้วกันนะครับ เอาใหม่ ผมขอเข้าไปนะครับ อาร์ สี่ ก็นึกว่าเป็นตัวอักษร เป็นเซลล์นะ ตัวนี้นะครับ copy วางนะครับ put cell ตรงนี้ผมต้องใส่เซลล์เข้าไปด้วยนะครับ เป็น อาร์ สี่ เมื่อกี้มันนึกว่าเป็นตัว string อาร์ สี่ นะครับ มันก็แน่นอน อ่า <laughs> เค สี่ อีกแล้ว ช่วยเปลี่ยนนะ ผมคุยกับมันยาวแล้วเนี่ย ช่วยเปลี่ยนจาก เค สี่ เป็น อาร์ สี่ นะครับ อาร์ สี่ จริงๆ เมื่อกี้เราเปลี่ยนในสูตรเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมพยายามที่จะคุยกับมันครับ โอเค <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องสักทีนะครับ โอเค ผมแก้เองก็ได้ผมยอมแล้วครับ ก็จริงๆไม่มีอะไรมากนะครับ คือเราอาจจะต้องรู้ว่าเราคุยกับทาง ChatGPT เนี่ยจะหาสูตรให้มันช่วยเราเนี่ยเราคุยเป็นภาษาคนได้เลยนะครับ ส่วนตัว Prompt ที่จะใช้คุยเนี่ยผมก็จะใช้คำว่า please create Excel formula นะครับ หรือว่าภาษาไทยก็ช่วยสร้าง Excel Formula นะครับ เพื่อทำอะไรนะครับ บางครั้งผมก็จะโชว์ตัวอย่างเข้าไปด้วยว่าเออเราเรามี input เป็นอะไรนะครับ เราต้องการ output เป็นยังไงนะครับ ก็แสดงตัวอย่างให้มันนะครับ ก็ในเนื้อหาวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คือผมอยากให้ตัว ChatGPT เนี่ยช่วยในการที่จะหา formula ให้เรา เพราะว่าถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะหา formula เองเนี่ยผมมาตรงนี้ แล้วก็มาดูเนี่ยโหผมต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่าจะศึกษาว่าแต่ละตัวทำยังไงนะครับ สิ่งที่เราจะคุยกับ ChatGPT คือเราบอกมันไปเลยว่าเราต้องการอะไรนะครับ แล้วก็ให้มันช่วยสร้าง formula ขึ้นมาให้เรานะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทางคนที่รับฟังนะครับ แล้วก็หากต้องการตัวเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ChatGPT ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ